เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เสนอเมนูปลากระพงนึ่งน้ำมะขามเปียก เครื่องสมุนไพรที่เราเตรียมไว้ครับ ข่าซอยตะไคร้ซอย ใบมะกรูดฉีก หอมแดงซอย แล้วก็พริกแดงซอยครับ เครื่องสำหรับใส่หม้อต้มนึ่งครับ ก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดและใบขึ้นฉ่าย และเครื่องชูโรงวันนี้ก็เป็นน้ำมะขามเปียกครับที่ละลายไว้แล้ว ก็เริ่มต้นปรุงกันเลยครับ ใช้เกลือครึ่งช้อนชา ใบมะกรูดฉีก หอมแดงซอย ลงไปได้เลยนะครับ ก็ตามด้วยข่าตะไคร้ ก็ที่ซอยไว้ครับ พริกแดงที่ผ่าชิ้นไว้ ข่าตะไคร้ลงไปให้หมดนะครับ ที่ซอยเป็นชิ้นเล็กๆไว้ แล้วก็มีพริกแดงที่ผ่าซีกไว้ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส2ช้อนโต๊ะครับ ซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกครับ น้ำมะขามเปียกนี่ใส่เยอะหน่อยนะครับ อาจจะใส่เข้าไปสัก10ช้อนโต๊ะหรือ11 12ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ เพราะน้ำมะขามเปียกนี่เป็นตัวชูโรง ในการที่จะเพิ่มรสชาติของอาหารวันนี้ แล้วก็น้ำตาลทราย1ช้อนชา น้ำเปล่าครึ่งถ้วยครับ เติมลงไป หลังจากเติมน้ำเปล่าครึ่งถ้วยลงไป ก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากันดีๆ แล้วนำน้ำหมักที่เราหมักไว้ เทราดลงไปที่ปลากระพงที่เราล้างชำระทำความสะอาดไว้ คนให้เข้ากันดีๆนะครับ ก็หมักแช่ไว้ ประมาณ10หรือ15นาทีครับ เพื่อรอให้เขาได้อมเนื้อพวกเครื่องปรุงเข้าไป ตั้งกระทะน้ำร้อนขึ้นไป ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงในกระทะครับ ก็ต้มข่าตะไคร้เพื่อให้เกิดความหอมที่ขึ้นมากับน้ำร้อนที่เวลาเรานึ่งครับ เติมเกลือลงไป1ช้อนชา ซึ่งตั้งลงไปได้เลยครับ ใส่ถาดรองนะครับ เวลาผมนึ่งผมจะใช้ถาดสแตนเลสรองไว้อีกทีหนึ่ง แล้วก็จัดเรียงเนื้อปลาลงไปได้เลยที่เราหมักไว้ ขั้นตอนเรียงนี่ก็เรียงให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด ซึงเราเอียงหรือไม่สม่ำเสมอเนี่ยการที่เนื้อ ปลากับน้ำหมักที่เราหมักไว้จะไม่เข้ากันดี ก็ราดลงไปครับราดลงไปให้ทั่วๆก็เพื่อให้เขาได้เข้ากันรสชาติจะได้นัวและเข้มข้นครับ เสร็จแล้วก็ โรยโปะหน้าด้วยใบขึ้นช่ายครับ ใบขึ้นช่ายนี่ก็สำคัญเลยครับโปะหน้าไว้แล้วปิดหน้าไว้ด้วยใบตอง ใช้ใบตองกล้วยที่เราเตรียมไว้ครับปิดหน้าไว้เพื่อให้การสุกของเนื้อปลานั้นสม่ำเสมอ ปิดฝาหม้อครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยก็ปิดฝาหม้อทิ้งไว้20 นาทีครับ
เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ มากินข้าวด้วยกันครับ ปลากระพงนึ่ง น้ำมะขามเปียก